ถามเรื่องเพลงนิดนึงว่า
ว่า
มีค่ะว่าพี่เอพี่เอเรียกเคนไปเตือนใช่ไหมคะ
จริงๆก็ปกติไม่ได้เรียกไปเตือนปกติก็จะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วไอ้เนี้ยครับผมก็ไม่ได้ถือว่าเรียกว่าตักเตือนอะไรปกติพี่เอก็จะโทรคุยกับน้องๆในสังกัดทุกวันอยู่แล้วไอ้เนี้ยครับ
พี่เอพูดว่าอะไรไปกับเคน
ก็บอกว่าบางทีก็ไม่ได้คือไม่ได้เป็นการเอ่อพูดอะไรเลย ก็บอกว่าบางทีเราใช้ชีวิตบางทีแบบว่ามันต้องระวังเหมือนตัวพี่เอเองอ่ะบางทียังต้องระวังตัวเองเลย เวลาจะบอกเหมือนกับมีอะไรก็ต้องแบบว่า save ตัวเองไว้ก่อนไอ้เนี้ย
เหมือนพอช่วงที่
ด้วย จริงๆน้องเคนเป็นคนที่แบบจิตใจบริสุทธิ์แล้วจิตใจดีมากทำอะไรก็แบบว่าไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยคิดอะไรไอ้เนี้ยก็อยากให้ให้ให้น้องเคนต้องระวังนิดนึงไอ้เนี้ยครับ
คุยเรื่องคุยไลน์ใช่ป่ะครับ ที่มีออกมาแล้ว
ก็หลาย ๆ เรื่องไอ้เนี้ยครับรวมๆหลาย ๆ เรื่อง แต่ตอนนี้พี่เอว่าน้องก็น่ารักนะครับ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็พี่เอก็จัดการให้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรใหม่หมดเลย ไม่ต้องให้ติดต่อกับใครเลยนอกจากจะเป็นจริงๆไอ้เนี้ย
เปลี่ยนเบอร์ใหม่เลยเหรอพี่
ใช่ครับก็ให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่ไปเลย
พี่เอไม่ได้ด่าอะไรแรงใช่ไหมคะไม่ได้ว่าอะไรแรง
ไม่ได้ว่าเลยครับผมเพราะว่าโตๆกันแล้วทุกคนน่ารักกันหมด น้องเคนก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมาก และยิ่งละครแรงเงาเราดู teaser ออกมานี่แบบว่าเล่นได้ดีมากไอ้เนี้ยครับพี่เอก็รู้สึกว่าโอเค เหมือนกับเขาทำงานได้ดีแล้วก็เราก็คุยเรื่องเรื่องสิ่งที่เป็นข่าวอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเนี้ยครับผม
พี่เอ
ขั้นไหนคะที่ต้อง
พี่เอเราต้องขอถามคำนี้ว่าพี่เอพูดหรือเปล่าคำว่ามึงอยากกลับไปอยู่จุดเดิมหรือยังไง
อะไรนะครับอะไรนะ
มึงอยากเหมือนอยากกลับไปอยู่จุดเดิมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อยากกลับอยู่จุดเดิมหรออะไรประมาณนี้
คืออะไรนะครับ
แบบประมาณว่าเคนพูดประมาณว่าอยากกลับอยู่จุดจุดเดิมหรออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเคนน่ะว่าอยากอยาก
อ๋อ คือพี่เอก็ไม่ได้บอกว่าไปอยู่จุดๆเดิม คือหมายถึงว่า คือเหมือนกับว่าวันหนึ่งที่ก่อนที่เราเข้าวงการเนี่ยไม่เป็นที่รู้จักของใครใช่ไหมครับ ตัวเราจะทำอะไรก็ได้อย่างเนี้ย ไม่จำเป็นต้องแคร์สื่อ ไม่จำเป็นต้องแคร์ประชาชน แต่เวลาถึงจุดนี้นะครับผม น้องเคนเป็นที่รักของทุกคน และเป็นที่รักของพี่ๆทุกคนด้วยอย่างเนี้ยก็ ก็เลยพี่เอก็เลยบอกว่าเออเหมือนกับเราต้องเปลี่ยนไปในการคุยในการทำอะไรทุกอย่างไอ้เนี้ยแต่จริงๆก็ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าน้องเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ทำงานได้ดีมากซึ่งพี่เอก็โอเค ถ้าเรื่องทำงานทำงานได้ดี แล้วก็น่ารักกับพี่เอพอจบไอ้เนี้ยแต่เรื่องอื่น
ถึงกับเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลยเหรอครับพี่เอเพราะว่ามันดูแบบยิ่งใหญ่
ก็คือ เหมือนกับอาจจะเป็นการที่แบบว่าถือว่าฟาดเคราะห์บางทีแบบว่าชอบพี่เอก็ชอบดูดวงไปเรื่อยแหละเออก็เบอร์นี้ไม่เหมาะเบอร์นี้ไม่เหมาะไอ้เนี้ยครับผม
เบอร์เบอร์เก่ามีข่าวกับสาวๆเยอะก็เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วมีมีข่าวหรือว่า
จริงๆอ่ะก็มีข่าวกับสาวๆก็ดีกว่ามีข่าวกับหนุ่มๆ <laughs> เดี๋ยวเวลามีข่าวกับสาวๆสองวันก็มีข่าวกับหนุ่มอีกอีกเล่มหนึ่งแต่ก็การเปลี่ยนเบอร์คงเป็นการที่แบบว่าเออเหมือนกับเออจะได้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะแก้เคล็ดแล้วกันนะแก้เคล็ดเดี๋ยว
น้องเขาปรับตัวแล้วก็ทำตัวน่ารักขึ้นไหมคะ
น้องเคนกับพี่เอเนี่ยน่ารักตลอดอยู่แล้วนี่พี่พูดเลยแต่คือบางเรื่องที่พี่เอบอกว่าที่มันอาจจะมีต้องระวังต้องระมัดระวังเหมือนเราขับรถอ่ะบางทีรถยี่ห้อดีขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่ระมัดระวังอาจจะโดนเฉี่ยวชนได้อย่างเนี้ยครับ
ยืนยันว่าตอนนั้นไม่ได้โมโหไม่ได้แรงอะไรกับน้องใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับพี่เอเป็นคนที่แบบว่าพี่เอบอกแล้วว่านักศึกษาหรือว่าพี่เปรียบลูกๆหรือน้องๆในสังกัดเปรียบเหมือนนักเรียนเหมือนน้องเคนเหมือนพวกนี้เขาเป็นเด็กที่เรียนเข้ามหาลัยแล้วซึ่งเราแบบว่าไม่ต้องเป็นเหมือนกับเด็กอนุบาลที่อยู่ในบ้านพี่เอเนี่ยแต่ก็บางครั้งที่อยู่มหาลัยพ่อแม่อาจจะแบบว่าถามบ้างว่าเออวันนี้เรียนวิชาอะไรเรียนเออแคลคูลัสหรือเปล่าเรียน differential หรือเปล่าอะไรเนี่ยเออก็มีบ้างแต่ก็คือไม่ต้องมาตรวจหนังสือเรียนทุกวิชาว่าคุณทำการบ้านตรงที่อาจารย์สั่งไหมอะไรเนี่ยครับผม
อ่ะพี่เอคะอย่างนี้ต้องมีกฎกติกาหรือว่าอะไรห้ามน้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออคำว่ากฎกติกาเนี่ยมันรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าทุกคนก็มีมีมีระเบียบวินัยตั้งใจทำงานโอเคผ่านน้องเคนเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเขาจะซีเรียสเรื่องงานแล้วก็เรื่องการดูแลตัวเองหุ่นทุกอย่างของเขาก็ต้อง perfect เพราะว่าพี่บอกแล้วว่าบางคนหน้าตาอย่างเดียวไม่พอต้องขายหุ่นด้วยนะเขาก็ดูแลเรื่องฟิตเนสซึ่งพี่เวียดูแลอยู่แต่บางทีบางทีเรื่องข่าวเรื่องอะไรแบบนี้ครับพี่เอก็ก็เตือนนิดหน่อยอย่างเนี้ยบอกว่าพอมีได้เดี๋ยวเป็นน้ำจิ้มให้พี่ๆนักข่าวได้สัมภาษณ์อย่างเนี้ยแต่ว่าอย่ามีเยอะบ่อยเดี๋ยวพี่เอพี่ๆนักข่าวขี้เกียจสัมภาษณ์เดี๋ยวปวดหัวอย่างเนี้ยครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือมันเยอะแรงมาว่าพี่เอเอือมเคนงี้ถูกไหมคะพี่
ไม่ไม่จริงเลยครับเอื้อมได้ยังไงครับเงินเข้าตั้งหลายสิบล้านปีที่แล้วเอาพูดเล่นเดี๋ยวหาพี่เอเห็นแก่เงินอีกคือไม่ได้เอื้อมเลยไม่มีใครหรอกครับเอื้อมลูกตัวเองไม่มีใครหรอกครับเอื้อมพี่น้องตัวเองแต่คืออาจจะแบบว่าเออได้คุยกันมากที่สุดน้องเคนเขาเป็นเหมือนลูกคนสุดท้องอ่ะเป็นเหมือนกับว่าแบบเหมือนกับ ชะเออคือแบบเขาคิดเป็นเด็กๆอ่ะน่ารักน่ารักแต่คือความน่ารักในมุมในมุมของพี่เออ่ะเออแต่ในมุมของคนอื่นพี่เอไม่ทราบว่าเป็นยังไงไอ้เนี้ยครับผมนะครับ
พี่ขอถามหน่อยตกลง confirm หน่อยว่าเบอร์ที่เปลี่ยนเนี่ยคือไม่เกี่ยวกับการคุยไลน์กับสาวๆอะไรยังไง
ไม่เกี่ยวครับเกี่ยวกับเออคุยไลน์กับสายสาวไอ้คุยไลน์กับสาวสาวถึงจะเปลี่ยนก็คุยได้แต่อันนี้ก็เออถือว่าแก้เคล็ดแล้วกันนี่เดียว
เกี่ยว ก็มีสิทธิ์ พี่เอเปลี่ยนให้เลยใช่ไหมหาเอง
เออเปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ให้หา
พี่ไม่หาให้เหรอพี่
ให้เขาไปหาของเขาเองตอนนี้พี่ยังไม่มีเบอร์ใหม่เคนแล้วนะเพราะพี่เปลี่ยนไปเคนสามแล้วอะต่อไปก็เป็นเคนสี่แล้วอะ
พี่เอถามถึงเรื่องหมากนิดนึงอะที่แบบคนวิจารณ์พี่เอเยอะว่าแบบว่าให้หมากที่ไปเล่นแบบแจมในหนังเรื่อง
ครับผม เรื่องนี้แบบงานเข้ามากพี่เองงมากพี่เอไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับผมเรื่องที่ว่าพี่เอมีปัญหาอะไรกับทางทางผู้จัดไอเดียซึ่งพี่เอได้คุยกับทางคนเอ่อลูกน้องพี่เอที่ทำงานอยู่กองพี่นกฉัตรชัยนะครับเขาก็โทรมาถามพี่เอถึงเรื่องที่เกิดขึ้นพี่เอบอกพี่เอไม่ทราบคือพี่เอต้องบอกทุกคนอย่างหนึ่งว่าเด็กของเราเนี่ยถ้าเราเอาไปเซ็นสังกัดช่องแล้วเนี่ยการตัดสินใจของช่องคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเราไม่มีสิทธิ์ที่ที่จะแบบเออคือ น้องเข้าใจว่าหมากคือบุคลากรของช่องแสดงว่าสิ่งที่ช่องเห็นน่ะคือสิ่งที่ดีแล้วและพี่เอมั่นใจด้วยว่า ช่องเขาเห็นถูกต้องแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ยครับผม
แล้วข่าวที่ออกมาพี่เอไม่พอใจที่จับเป็นพระเอกแล้วไปเป็นตัวประกอบ
ไม่จริงเลยครับเคยดูหนังที่มีจูเลียโรเบิร์ตหรือว่านักแสดงที่เล่นรับเชิญหลายๆเรื่องไหมพี่เอจะพี่เอเคยให้สัมภาษณ์ไปวันหนึ่งแล้วว่าคือละครเรื่องนี้เป็นละครฟอร์มยักษ์มากของช่องสามซึ่งพี่ว่าอาจจะไม่มีแค่หมากคนเดียวที่เป็นเซอร์ไพรส์ซึ่งอาจจะเรื่องของคนอื่นอาจจะมีคนอื่นอีกก็ได้ถ้าสมมุตินะครับแต่มันก็สามารถแจมกันได้พี่เอว่าน่ารักดีซึ่งน้องเจมมาที่เล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้ก็เป็นเด็กในสังกัดพี่เอซึ่งเป็นเด็กที่อยู่บ้านพี่เอแล้วเหมือนเขาเขาเข้ามารุ่นรุ่นน้องหมากนิดนึงซึ่งได้เล่นด้วยกันพี่เอเห็นภาพแล้วแบบเหมือนรู้สึกเอ็นดูแล้วก็ชอบมากแล้วก็เห็นอินสตาแกรมหมากหมากใส่ชุดนักบินเนี่ยพี่เอว่าเท่ดีทำให้ผู้จัดหลายๆเจ้าอาจจะมองหมากอีกลุคหนึ่งได้ด้วยอย่างเนี้ยครับผม
แฟนๆก็เลยเข้าใจผิดเนาะแฟนๆก็เลยเข้าใจพี่เอผิด
ใช่อยากเข้าใจพี่เอผิดเลยพี่เอไม่ใช่เป็นคนดุดุขนาดนั้นนะครับตัวพี่เอเองอ่ะยังอยากเล่นรับเชิญละครพี่พี่ทั้งหลายในเรื่องในเรื่องอะไรนะจุฑาเทพเลยแล้วพี่จะไปว่าหมากได้ไงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอไม่มีโอกาสได้เล่นนะจ๊ะเออ
พี่เอครับอ่าณเดชน์ค่าตัวคู่กันสามล้านจริงไหมพี่
อะไรนะครับ
ณเดชน์ค่าตัวเล่นคู่กันสามล้านจริงไหมพี่
เออพี่เอว่าอันนี้ค่าตัวอยู่ที่ความเหมาะสมดีกว่าไอเดียก็ไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับไอเดีย
ถึงสามล้านไหมครับถึงไหมสามล้าน
ถ้าไม่ถึงนี่น้อยไปไหมฮะ ถ้าไม่ถึงสามล้านมันจะน้อยไปเหรอพี่เอนะครับ
เออพี่เอว่าก็เป็นหลักเออ เจ็ดหลักอ่าแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่ใช้มือนับนิดนึงนะครับพอดีตกเลขตอนสมัยเรียนวิศวะ
พี่เอทำไมมันถึงต้องเจ็ดหลักอะครับ
ก็แบบเหมือนกับทำงานหนักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ด้วยการทำงานแล้วคือเหมือนกับตามความเหมาะสมนะครับผมซึ่งจริงๆนักแสดงหนังซึ่ง เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับแล้วไปเล่นหนังซึ่งไม่ได้บริษัทหนังเป็นคนปั้นอะไรขึ้นมาอย่างเนี้ยครับผมค่าตัวก็จะอยู่ในประมาณนี้ทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าแต่ณเดชน์คนเดียวอย่างเนี้ยครับทุกคนอย่างเนี้ยครับผม
แสดงว่าพี่เอคือสมน้ำสมเนื้อเจ็ดหลัก
เออสมน้ำสมเนื้อเมื่อคืนถ่ายถึงตอนหกโมงเช้าน้องถ่ายถึงหกโมงเช้าสามวันแล้วอ่ะกลับถึงบ้านหกโมงเช้ากันทุกคนเลยอ่ะเออ
แต่แต่ไม่ฟันธงนะว่าถึงสามล้านหรือเปล่า
เออพี่ว่าหลักเจ็ดหลักแล้วกันนี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาไปซื้อหวย
อ่าโอเคโอเค
ครับผม